คลิปนี้จะเป็นคลิปวิธีการถอนเงินนะคะ อย่างแรกเลยล็อกอินเข้ามาในเว็บให้เรียบร้อย เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วเลือกคำว่า Account Withdrawal เห็นไหมกดลงไปเลย 1 ครั้งนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ ขึ้นมาหน้านี้เสร็จนะคะ มันก็จะขึ้นชื่อ user ของเรานั่นเอง หัวข้อที่ 2 Withdrawal Channel นะคะ ให้เลือกเป็น Account นั่นเองนะ ก็คือจะถอนเงินเข้า Account นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูหัวข้อที่ 3 กันนะคะ ก็เลือกบัญชีพอร์ตนั่นเอง ว่าเราจะถอนพอร์ตอันไหนนั่นเองนะคะ แอลมีพอร์ตเดียวก็เลือกได้เลย ตรงนี้ก็คือจะเป็นจำนวนยอดเงินที่เรามีในพอร์ตนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เติมเงินเข้าไปก็เลยขึ้นเป็น0นะ ต่อไปมาดู Base Account กันนะคะ Base Account ก็คือจำนวนเงินที่เราจะถอนออกนั่นเองนะคะ เราจะถอน100 ดอล1,000 ดอลก็ใส่จำนวนเงินที่จะถอนไปได้เลย จำนวนเงินตรงนี้ต้องใส่เป็นดอลลาร์นะคะ ไม่ใช่บาทนะ ต่อไปมาดูที่ Payment Channel นะคะ กดลงไปเราก็เลือก Remittance Payment ได้เลยนะคะ มีตัวเลือกเดียวกดลงไปเลย ต่อไป Payment Currency นะคะ กดลงไป 1 ครั้งนะคะ เราก็เลือกเป็นจำนวนเงินไทยบาทนั่นเอง สกุลเงินไทยบาทเนาะ มันก็จะแปลงออกมาเห็นไหมคะว่าเราเวลาถอนเนี่ย เราจะได้จำนวนเงินเท่าไหร่นั่นเองนะคะ มาที่ Withdraw Type นะคะ เราเลือกเป็น Bank Card ก็คือถอนเข้าบัญชีธนาคารนั่นเองนะคะ ถ้าเราอัพสมุดบัญชีธนาคารแล้วเราก็กด Withdraw Bank Card Number เห็นไหมคะ กดลงไป 1 ครั้งมันก็จะขึ้นบัญชีธนาคารของเราที่เราได้อัพเอกสารลงไปนั่นเองเห็นไหม ก็จะขึ้นข้อมูลมาเลย เลือกเสร็จแล้วเราก็กดคำว่า submit นะคะ จากนั้นก็รอเงินเข้าได้เลยนะ